พระอริยสงฆ์รูปที่ 8 หลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกลองเพลตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู พระเดชพระคุณ หลวงปู่ขาวอนาลโยเป็นพระอริยเจ้าที่ได้ชื่อว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่ง ท่านเป็นผู้มีใจเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นในเป้าหมาย มีเมตตาธรรมเป็นเลิศสง่างามประดุจช้างสาร ท่านมีอดีตชาติเกี่ยวพันกับช้าง ในยามท่านธุดงค์เข้าไปในป่า ช้างหัวหน้าฝูงมักจะเข้ามาคารวะท่าน ท่านรู้ภาษาสัตว์และสัตว์เหล่านั้นก็รู้จักภาษาของท่านเป็นอย่างดี มูลเหตุที่ท่านออกบวชนั้นเกิดจากภรรยาของท่านมีชู้เมื่อท่านได้พบภาพที่อุจจาดบาดตาบาดใจระหว่างชายชู้กับภรรยาชั่ว ท่านได้เงื้อดาบสุดแรงเกิดหมายจะห้ำหั่นฆ่าฟันชายชู้ และภรรยาให้ตาย แต่ด้วยสาวกบารมีญาณมากระตุ้นเตือนจิตวิญญาณ ทำให้ท่านเกิดจิตเมตตา ท่านจึงหันหลังให้ทางโลกอันโสมม แล้วบ่ายหน้าเข้าสู่ร่มกาสาวพัส ท่านได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดในพรรษาที่ 17 ที่เสนาสนะป่ากลางทุ่งนาบ้านโลงคอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ท่านเกิดในวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2431 ณ บ้านบ่อชะเนง ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นบุตรของนายพั่ว และนางรอดโครถา อุปสมบทเป็นพระมหานิกาย ในวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2462 ณ วัดโพสี บ้านบ่อชะเนง ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ท่านได้ยติเป็นพระฝ่ายธรรมยุตในวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2468 ณ วัดโพธิสมภรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยมีพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโลเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์บุญปัญญาวุโธเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ในปีพุทธศักราช 2501 เป็นต้นมา ท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดถ้ำกองเพลอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู ท่านละสังขารเข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพาน ในวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2526 สิริอายุได้ 94 ปี 4 เดือน 18 วัน 57 พรรษา